สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิป ไก่เหม วันนี้จะมาดูกัน ตัวแรกเป็นไก่ดำ ตัวสองไก่ชน ส่วนสามไก่ป่า ส่วนสี่ไก่เทา
ไหนพาไปดูไก่ป่าตัวที่จับได้หน่อย
นี่คือไก่ป่าที่ตัวจับได้ อยู่หลายวันแล้ว กระโดดมือพี่จังเลย แล้วนี่มันไก่แก้สองตัว แต่จริงๆมันมีสามตัว อีกตัวหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสวยงามไม่ใช่ตัวแบบนี้ที่ลูกดีที่ลูกมีลูกกล้วย แล้วก็ไข่ดีแล้วก็ดุด้วย นี่ไงพ่อมันอยู่ข้างหลัง พ่อมัน ไม่สนใจลูกสนใจแม่ใช่ไหม อยู่ลูก ตัวที่สอง เป็นไก่ชอบหนีคน ไก่ตัวอื่นไม่หนีคนเป็นไก่ป่ากับไก่ดำ ใช่ไหม ฟักไข่อยู่แล้ว แล้วอันต่อไปเป็นไก่ชนที่ดุที่สุดในโลก แต่มันไม่ทำร้ายคนทำไก่ทำร้ายแต่ไก่ พอเราวิ่งมันก็จะหนีพอเราเดินมันก็ไม่หนี เป็นไก่แปลก แล้วอันถัดไปเป็นไก่ขาวเป็นลูกของแม่ตัวนี้แม่ตัวนี้ดุมาก หวงลูกมาก ส่วนถัดไป เป็นไก่พ่อกับไก่แม่สองตัวไม่ยอมรักลูกทิ้งลูกอย่างเดียว แล้วอันตัวถัดไปนั่นก็คือ ไก่หลายลูก แล้วอันถัดไปไก่ตกพ่อ แล้ว ไปไหน ออกมา ไปแล้ว มา
ก็สวัสดีสวัสดีก็จบ
สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องคลิปนี้ด้วยนะครับ